น้อง
สารเพชรเต็มนะ
สวัสดีค่ะนะคะ มาโฮมโปรนะคะทุกคนค่ะ มาโฮมโปรพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นกำลังเลือกอุปกรณ์ของเพิ่นอยู่พี่น้อง สาวเดือนว่าสิมาซื้อชุดกับรองเท้าให้น้องนุ้ยมื้อนี้พี่น้องนะคะ ตอนนี้พ่อใหญ่มาแวะเบิ่งอุปกรณ์ของลาว จักลาวสิเอาหยังพี่น้องเอ้ยนะคะ เลือก
ไวๆ ดูเนาะ ที่ว่ามีประตูอยู่ โอเค เอาไหม
โฮมโปรเกาะสมุยนะคะทุกคน โฮมโปรเกาะสมุยใหญ่แฮงพี่น้องนะคะ มีทุกอย่างนะคะ พนักงานเยอะแยะเลยนะคะ พนักงานเยอะแยะ พนักงานต้อนรับ
กาวกระป๋องกลาง สอง สาม
โอเค Finish for you.